ครับการตัดบากหัวจันทันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล่องหรือเหล็กตัวซีนะครับเราจะเหลือปีกด้านล่างของท้องตัวจันทันไว้นะครับนิดนึงนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเหมือนในรูปเนี่ยแต่ความเอียงแล้วแต่องศาของหลังคาบ้านนะครับผมก็จะมีการเอียง5เซนไปหา10เซนบ้างนะครับอันนั้นผมจะมีคลิปเต็มอยู่ใน Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าการที่เราตัดให้ปีกด้านล่างเหลือไว้ก็เพราะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเวลาเราติดตั้งเราจะดันขึ้นไปจนตัวท้อง ชนตัวท้องตัวตะเข้สันนะครับผม เนี่ยครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อปิดนะครับ ไม่เห็นแผลตัดเราบางทีเราจะตัดใหญ่นิดนึงนะครับผมก็จะได้ดูสวยงามนะครับไม่ได้ช่วยความแข็งแรงเพิ่มนะครับ เนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาก็เหมือนกันนะครับผมการทำงานก็จะง่ายนะครับก็คือเราดันไปชนตัว ท้องตะเข้สันมันก็จะได้ระดับของมันไปเองนะครับผม เนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับการตัดบากหัวจันทันนะครับแต่ว่าท่านใดที่มีวิธีดีกว่าก็แนะนำกันนะครับผม